อยากจะเป็น จุลเศรษฐี อยากจะเป็น มหาเศรษฐี อยากจะเป็น บรมเศรษฐี อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา อยากจะเป็น จุลเศรษฐี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตค่ะ ชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้ จะให้เป็นอย่างไรนั้นทั้งในภพชาติปัจจุบันและในภพชาติต่อๆไป คุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ
ค่ะ
ในวันนี้ค่ะพบกับคุณสายใจวลีและดิฉันสุชาดาระยะอิน รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ
และในทุกๆสัปดาห์นะคะ เราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิต เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญที่ได้มาออกรายการของเรานะคะ มากันหลากหลายทุกวงการอาชีพเลยค่ะ เตรียมพร้อมที่จะมาเป็นต้นบุญต้นแบบและที่สำคัญจะมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกอย่างแน่นอน อย่างที่ทางรายการ เน้นย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอเลยนะคะ ว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
ค่ะและในสัปดาห์นี้นะคะเราจะได้มาติดตามเรื่องราวของนักสร้างบารมีในวันนี้นะคะ ที่ได้เข้ามาสร้างบารมีในเส้นทางสมณะค่ะ ที่ท่านได้บวชสร้างบารมีตั้งแต่ยังเยาว์วัยค่ะ แล้วก็มีเป้าหมายในการศึกษาพระบาลี และมีความปรารถนาที่จะสร้างความปลื้มใจนะคะ ให้กับคุณครูแม่ใหญ่ค่ะ จนกระทั่งได้ที่ปรึกษาอย่างดีเลย นั่นก็คือพี่ถาวรนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นทั้งครูชั้นเยี่ยม แล้วก็เป็นผู้ที่ให้กำลังใจให้ข้อคิดในการเรียนค่ะว่าสู้แค่สำเร็จนะคะ ส่วนการสู้แค่สำเร็จที่ท่านนั้นได้ทำสำเร็จแล้ว ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับฟังจากท่านกันนะคะ ในวันนี้ได้รับความเมตตาค่ะ จากพระมหาประวิทย์ ปุณณชโย ปริญญาธรรม เก้า ประโยค ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับเจริญพร
ค่ะก่อนอื่นกราบขอความเมตตาพระอาจารย์นะคะ
นะ
ได้เล่าประวัติของตัวเองก่อนที่จะเข้าสู่เพศสมณะตั้งแต่ยังเยาว์วัยเลยนะคะ ว่ามีความผูกพันกับพระพุทธศาสนามากน้อยขนาดไหน แล้วก็ภูมิลำเนาเดิมนั้นอยู่ที่ไหนอย่างไรคะ
ก็ หลวงพี่ก็เป็นคน เกิดที่บ้านกอยตำบล ดูอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ ตอนเป็นเด็กเนี่ย ก็ได้รู้จักพระพุทธศาสนาก็เพราะว่าติดตามยายไปวัด เพราะว่าคุณยายตอนนั้นน่ะก็จะเขาจะมีบวชชีพราหมณ์แล้วก็จะมีสวดมนต์ที่วัดแถวภาคอีสานเนี่ยเขาจะมีสวดสรพัญญะอะไรก็จะได้ยินสรพัญญะก็เป็นทำนองที่ไพเราะซาบซึ้งใจมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับแล้วก็ตอนเป็นเด็กนี่หลวงพี่ก็ประวัตินั้นตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเป็นคนที่คล้ายๆมีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคหอบหืดก็คือหายใจนี่ขัดข้องตลอดไม่ค่อยสะดวก
อืม อืม ค่ะ
ตอนนอนที่เปลแต่ถ้าภาษาอีสานเขาจะเรียกอู่อู่ก็หมายถึงว่าเอาเสาสองเสามาตั้งแล้วก็เอาผ้ามาผูกแล้วก็ก็จะเห็นเขาไกวนั่นแหละครับเป็นอู่เขาเรียกอู่ก็
อืม ค่ะ ไกว อืม อืม
นอนอยู่ตรงนั้นคือรู้เลยว่าตนเองนี่ต้องตายแน่ๆเพราะว่า
อืม
อืม
หายใจไม่ออกแล้วก็บอกแม่เป็นภาษาอีสานเลยว่า
ค่ะ
<laughs> ขออนุญาตพูดภาษาอีสาน
ค่ะได้เจ้าค่ะ
<laughs> เพราะว่าเป็นคนอีสานก็
ค่ะ
บอกว่าอีแม่ซอยคอยแน่คอยจะตายแล้วอย่าง
อ
อื
นี้เลยื
ม
ม
พูดคำนี้เลยก็คือคำนั้น
ประมาณกี่ขวบได้คะ
ตอนนั้นน่าจะสามขวบได้ตอนนั้น้
โอ
อืม
จำได้ขึ้นใจเพราะว่า
ค่ะค่ะ
เหมือนตัวเองมันจะตายอยู่แล้วก็คือ
อืม
แล้วก็รู้ว่าโอ้พ่อแม่คงช่วยเราไม่ได้มีแต่ตัวเราที่จะช่วยตัวเราได้ก็ก็เลยทำให้คิดถึงภาพความเจ็บปวดตรงนี้เลยทำให้
อืม อืม
ขอเราข้ามช็อตก็คือต้องทำให้ได้บวชเพราะว่าก็มี
ค่ะ อืม
ตรงนี้เขาเรียกว่าอยู่ในใจอยู่ในความคิดตั้งแต่แรก
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับแล้วก็ตอนเป็นเด็กนี่ <coughs> ก็ได้รู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาก็จากยายแต่ว่าพออายุเก้าขวบนี่ก็คิดอยากบวช
ค่ะ อืม
นะ
อืม
คิดอยากบวชตั้งแต่ตอนนั้นก็ไปบวชที่วัดที่วัดบ้านตัวเองนั่นแหละครับที่วัดบ้านตัวเองก็ไปสมัครแต่ว่าก็ไม่ผ่านเกณฑ์เพราะว่าตัวเล็กเกินไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อเจ้าค่ะ
อืมค่ะ
พระอาจารย์ก็บอกว่ากลัวจะอุ้มบาตรไม่ไหวก็เลยบอกว่าปีหน้าเดี๋ยวค่อยมาบวชนะ
อืม
โอ้ขนาด
ค่ะ
ก็เลย
เก้าขวบแล้วนะ
ค่ะ
ใช่ก็เลยเก็บความปรารถนาที่อยากบวชนั้นมาอีกปีหนึ่งพอป สี่โตขึ้นมาหน่อยก็ไปบวชก็ได้บวชได้บวชแล้วก็ตอนนั้นบวชภาคฤดูร้อนก็ประมาณยี่สิบกว่าวันที่บ้านก็รู้สึกว่าสนุกดีเป็นเณรไม่คิดอะไรมาก <laughs> ก็พระอาจารย์ก็พาสวดมนต์นั่งสมาธิไปแค่นั้นก็รู้สึกว่าเออมีความสุขแค่นั้นก็มีความสุขแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พอตอนป หกนะช่วงป หกนะเดินกลับจากโรงเรียนก็มีเพื่อนนะเพื่อนก็ถามว่าเอ้ยเรานี่ชีวิตเรานี่เกิดมาทำไมถามกันตั้งแต่ตอนอยู่ป หกเลย
ค่ะ
แล้วก็นรกมีจริงไหม สวรรค์มีจริงไหม
อืม
ก็ไม่ได้คำตอบนะตอนเป็นเด็กก็ถามแค่นั้นก็ตอนนั้นก็จำไม่ได้ว่าตอบกันว่ายังไงแต่ว่าคำตอบก็คือ
เจ้าค่ะ
ก็พูดไปเรื่อยว่าเอ้ยสงสัยเกิดมา คง เดี๋ยวก็ตายแล้วก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็พูดกันไปกับเพื่อนแล้วก็ <coughs> พอป หกก็ตัดสินใจบวช ตัดสินใจได้บวชก็
อืม
ตอนจบป หกอ่ะก็จะมี โรงเรียนแต่ละโรงเรียนเขาก็จะมา present ว่าให้ไปเรียนที่โรงเรียนนี้นะก็จะมีเอ่อสปอนเซอร์แบบนี้แบบนี้คอย support แบบนี้แบบนี้
อื มมีทุนการศึกษา
ค่ะ
ใช่ใช่เขาก็จะ
นะเจ้าค่ะ
support ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่หลวงพี่ก็ มีอยู่สามโรงเรียนมั้งตอนนั้นที่โรงเรียนในเมืองหรือว่าโรงเรียนข้างๆโรงเรียนของหลวงพี่เองเขาก็มาช่วยเอ่อ present โรงเรียนแต่ละ ของโรงเรียนหลวงพี่ก็เลยไม่ได้สมัครสักโรงเรียนเพราะว่าในใจคิดว่าคิดไว้อยู่แล้วว่าจะบวช
อ
อืม
นะพอื
ม
พอจบก็ไปบวชเลยที่ที่แรกว่าจะไปบวชที่ ชลบุรี
ค่ะ
นะที่ชลบุรีแต่ว่ามันไกลบ้านมาก ก่อนตัดสินใจที่จะไปที่แรกสมัครไปแล้วนะที่ชลบุรีอ่ะ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
จะไปอยู่แล้วอีกสองวันจะไปแล้วเตรียมชุดขาวเตรียม สบู่ยาสีฟัน ผ้าเช็ดตัวเตรียมไว้แล้ว <laughs> แต่ว่า
<chuckles>
ก่อนที่จะไปนะก็จะมี ญาติญาติที่เขาเคย ส่งลูกตัวเองไปบวชอยู่ใกล้ๆที่เป็นศูนย์สาขาของเราก็คือ
ค่ะ
วัดเมืองคง
อ
อ
นะ
ืม
ืม
เป็นป้าเขาก็บอกว่านี่จะไปทำไมต้องไกล
อืม
เนี่ยมาบวชอยู่ วัดบ้านใกล้ๆเนี่ยวัดเมืองคงก็มีเหมือนกัน
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปบวชที่วัดเมืองคง
ค่ะ
อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษที่เป็นศูนย์สาขาของวัดพระธรรมกายเรา
อืมค่ะ
อืม ตอนนั้นต้องกราบเรียนถามพระอาจารย์ว่า แล้วโยมพ่อโยมแม่ ท่านคิดเห็นยังไงกับการตัดสินใจบวชของพระอาจารย์เจ้าคะ
ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้คิด <laughs> โยมพ่อก็โยมพ่อเสถียรโยมแม่ลอยนี่ไม่ได้คิดเลยว่าหลวงพี่จะบวชยาวคิดว่าบวช
ค่ะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็
สึก
สึกแล้ว
อื
<chuckles>
ม
<laughs> ไม่ไม่คิดว่าจะบวชยาวขนาดนี้
ค่ะ
แล้วก็ไปบวชที่วัดเมืองคงก็ มีอยู่วันหนึ่งโยมก็โยมพ่อโยมแม่ เขาก็เป็นห่วงอ่ะเขาก็ถามว่าสึกไหมอะไรเงี้ยหลวงพี่ก็ตอบว่าไม่สึกไม่สึกขอบวชไปเรื่อยๆครับขอบวชไปเรื่อยๆ
อืม อืม ท่านบอกไหมเอ่อ
อืม
พระอาจารย์บอกท่านไหมว่าบวชไปเรื่อยๆเนี่ย จุดประสงค์ของพระอาจารย์ตอนนั้นเนี่ยคืออยากบวชเพราะอะไร
ไม่ได้ไม่ได้คุยกันเลย ก็คือแค่บอกว่า
อืม
เออ อยากบวชก็ขอบวชไปก่อนแต่ยังไม่อยากสึกแค่นั้นเองครับ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ และขณะที่บวชเนี่ย อาการโรคภัยไข้เจ็บของเรามันดีขึ้นไหมเจ้าคะ
ตอนแรกๆก็มีแค่นิดหน่อยที่เป็นเจ็บไข้ป่วยธรรมดาแต่ว่าตอนเป็นโยมนี่โอ้โหหาหมอแทบตลอด
ค่ะ อ๋
อ
เลย
อ
ต้องกินน้ำเออกินยาที่เป็นน้ำกินยาที่เป็นเม็ด
ืม
อืม
โอ้ เยอะมากตอนเป็นเด็กเนี่ยแต่พอมาบวชเนี่ยรู้สึกว่า
ค่ะ
เจ็บไข้ได้ป่วยนี่น้อยมาก
อ
อืม
ก็เล่าเรื่องนี้ให้โยมพ่อโยมแม่ฟัง
ืม
หายใจก็ดีขึ้นกว่ากว่าตอนที่ไม่ได้บวช
ว่า ใช่ก็คือไม่เป็นเลยไม่เป็นโรคหอบหืดเลยตั้งแต่มาบวช
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผล
ใช่
พอสุขภาพร่างกายดี แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุข
ค่ะ
และอยากอยู่ใน่เพศสมณะ
ใช
ตอนนั้นพระอาจารย์คิดไหมคะว่าเป้าหมายในการบวชที่บอกว่าบวชไปเรื่อยๆไม่สึกเนี่ย บวชตั้งใจจะบวชเรียนต่อหรือว่าจะเรียนบาลีหรือว่าจะยังไงต่อคะ
ตอนนั้น พอมาอยู่นะตั้งแต่ พออยู่วัดเมืองคงได้ระยะหนึ่งพอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็ได้รู้จักวัดพระธรรมกายได้มารู้มาเห็นได้มารู้จักวัดธรรมกาย
อืม
ค่ะ
แต่พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่วัดพระธรรมกายเป็นสามเณรวัดพระธรรมกาย
อ๋อ
ครับ
เจ้าค่ะ และเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วก็
บรรยากาศของการที่เราได้มาวัดพระธรรมกายครั้งแรกตอนนั้นพระอาจารย์อายุประมาณเท่าไหร่ได้คะ
อืม
ตอนมาครั้งแรกนี่ก็อายุสิบสองเพราะว่าอยู่ที่วัดเมืองคงเขาพามาอยู่แล้วทุก
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้นเดือนแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มา
อืม
เราก็ พอ ปีสี่แปดค่อยมาจริงๆแล้วก็พอมารู้มาเห็น
ค่ะ
ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะที่ท่านเมตตาให้ทั้ง อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะอย่างไม่
ค่ะ
บกพร่องลงเลยนะแม้กระทั่ง เสื่อผืนหมอนไหมแม้กระทั่งตอนเป็นนักการหนึ่งเป็นสมณเณรมาใหม่นี่ได้นอนเอ่อเขาเรียกว่า มุ้งกดนะที่เป็นรูปเจดีย์สีฟ้าแล้วก็มุ้งก็จะเป็นสีขาวแล้วก็จะม้วนๆกลมๆเป็นเกลียวอันนั้นก็เป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้แล้ว <laughs>
ค่ะ
อืม
ก็สนุกดีครับก็ได้รับความเมตตาจากพระพี่เลี้ยงด้วยที่ท่าน ทุกๆรูปคอยประคับประคองดูแลด้วยดีเสมอมาอบรมหล่อหลอมนะแม้กระทั่งเอาคำสอนของหลวงพ่อมาบอกนะให้รู้ว่าชีวิตเราเกิดมาทำไมนะแล้วก็ได้รู้เรื่องกฎแห่งกรรมได้รู้จัก
อืม
วิชาธรรมกายที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยท่าน
ค่ะ
ค้นพบมายากอย่างยิ่งนะท่านต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันแล้วก็มีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนี่เป็นผู้สืบทอดแล้วก็มีพระเดชแล้วก็มีหลวงพ่อธัมมชโยเนี่ย เป็นผู้สั่งสอนในปัจจุบันนี้แล้วก็
อืม
ทำให้มีผู้ที่ปฏิบัติได้ก็ยังมีอยู่
ค่ะ
ก็ทำให้หลวงพี่ซาบซึ้งตรงนี้
อืม
เลยตัดสินใจสร้างบารมีไปกับ มหาปูชนียาจารย์ของเรา นะมันก็เลย
อืม
ไม่คิดที่จะออกไปเลยนะ
ค่ะ
ก็ทำให้ได้บวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรเนี่ยก็
อืม
ก็มีความสุขดีครับ
อืมเจ้าค่ะ
บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดเมืองคงทั้งหมดกี่ปีเจ้าคะ ก่อน
ก่อนที่
ก็สาม
ที่จะมา
จะมา
สามปีตั้งแต่
สาม
อ๋อ
ปีสี่ห้าครับ
ปีแล้วก็พอมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงมาที่วัดพระธรรมกายแห่งนี้
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกิจวัตรของสามเณรวัดพระธรรมกายแล้วก็พอมาเป็นสามเณรวัดพระธรรมกายสิ่งหนึ่งเลยกันต้องเรียนบาลีใช่ไหมเจ้าคะ
ณตอนนั้น ค่ะ
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ให้อาจารย์ได้เล่า
โอ้บรรยากาศ
เจ้าค่ะ
บรรยากาศ
นี่ก็แตกต่างจากวัด วัดอื่นวัดข้างนอกเพราะว่าวัดข้างนอกนี่ท่านก็ เน้นเรียนเป็นหลักแต่ว่าที่นี่เน้นกิจกรรม
ค่ะ อื
สวดมนต์นั่งสมาธิตื่นตีสี่ครึ่งเนี่ยเป็นประจำ
ค่ะ
<laughs> นอนนี่กว่าจะได้นอนก็สี่ทุ่มนี่ปิดไฟนอนครับ
อืม
อืม
แต่ก็ การเรียนบาลีก็ ถ้ามีเรียนนักธรรมก็ต้องไปเรียนนักธรรมตอนเช้า
ค่ะ
อืม
ตอนบ่ายก็ต้องไปเรียนบาลี
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้พอหลังจากเรียนบาลีก็มีกิจวัตรกิจกรรมก็ต้องปัดกวาดเสนาสนะทำความสะอาดวัด ที่พระอาจารย์ท่านมอบหมายให้
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันแล้วก็ สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาก่อนนอนทุกวันอธิษฐานจิตก่อนนอนทุกวันก็อยู่ในระบบนี้ตั้งแต่ ปีแรกจนกระทั่ง ก่อนบวชเลยก็เป็นแบบนี้ถ้า
ตอนนั้นรุ่นของพระอาจารย์ที่ประมาณวัยวัยเดียวกันสักประมาณกี่คนได้เจ้าค่ะ กี่รูป
ตอนนั้นมาช่วงนั้นก็อายุสิบห้าแล้วเขารับที่วัดพระธรรมกายจะรับสมณเณรไม่เกินอายุสิบห้า
ค่ะ
อ
ค่ะ
ครับก็
ืมเกือบ
ก็อายุสิบห้าพอดีก็เกือบเกือบ
<chuckles> เจ้าค่ะ
<laughs> ก็เกือบแล้วรุ่นตอนนั้นก็จะมีที่เป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าพันเตอายุเยอะก็จะ
ค่ะ
มีประมาณ หกเจ็ด รูปครับหกเจ็ด
อ
รูป
อืม
ืม
นอกนั้นก็จะมีแต่น้องๆที่อายุสิบเอ็ด สิบสองมาบวชกัน
ค่ะ
ก็ประมาณปีนั้นก็ประมาณแปดสิบรูปนะที่
อืม
แปดสิบรูปแล้ว
เข้ามา
อืม
ที่พระอาจารย์จำได้เนี่ย อยู่เคียงคู่กับพระอาจารย์ณตอนนี้เหลือสักกี่รูปเจ้าค่ะ
ตอนนี้แทบแทบจะไม่เหลือแล้ว
รุ่นเดียว ไม่เหลือแล้วเหรอคะ
ไม่เหลือแล้วคือเหลือแต่น้องๆที่อายุสิบเอ็ด
อืม ค่ะ
สิบสองที่เขามาตอนนั้นน่ะก็ยังเห็น
อ๋
อืม
เห็นกันอยู่
อ
ออืมเจ้าค่ะ
<laughs> ครับ
ืมค่ะ
ก็ยังอยู่ในรุ่นเดียวกัน
ค่ะ
ใช่
นะคะ พระอาจารย์ทีนี้อยากให้พระอาจารย์ได้ เอ่อ พูดถึงการเรียนบาลีหน่อยเจ้าค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยญาติโยม
เริ่มต้นใช่ค่ะ
ญาติโยมเนี่ยก็เริ่มมีส่วนในการเริ่มที่จะเรียนบาลี
ใช่
บรรยากาศการเรียนบาลีคึกคักเลย
ค่ะ
อยากให้พระอาจารย์ได้เล่าบรรยากาศการเรียนบาลีตั้งแต่ชั้นต้น
ใช่ค่ะ
นะเจ้าค่ะว่า
กว่าจะมา
กว่าจะมาถึง <chuckles> เอาชั้นต้นกันก่อน
เปรียญธรรมเก้าประโยคได้ พระอาจารย์ผ่านอะไรมาบ้างเจ้าคะ
ใช่เจ้าค่ะ
โอ้
เคล็ดลับ
และเคล็ดไม่ลับด้วย <chuckles>
เทคนิคใช่ค่ะ จะได้บอกต่อถึงผู้ที่
เจ้าค่ะ
ก็
กำลังเรียนอยู่เจ้าค่ะ
ครับ เคล็ดลับก็อ่านเยอะๆเน้นอ่านเยอะๆสำหรับหลวงพี่นั้นน่ะเอ่อตอนชั้นประโยคหนึ่งสองนี่ถือว่าก็
ค่ะ
เรียนส่วนมาก เรียนมาจากไว้ข้างนอกก็จะไม่ค่อยได้เรียนเต็มที่เท่าไหร่แต่ว่าก็สอบได้เพราะว่า
อืม
ท่องไวยากรณ์แค่ถึงเล่มสองเล่มอาขยาจบพระอาจารย์ก็พาขึ้นแปลเลยเดี๋ยว
ค่ะ
อ
ไม่ทัน
ื
ค่ะ
ม
พาขึ้นแปลเลยแล้วก็แปลทั้งๆที่เรายังไม่รู้อะไรก็แปลไปก่อน
อืม
สถานว่าพระศาสดาก็คันธวาไปแล้วก็ตามนั้นไปเลยก็
ค่ะ
ส่วนมากเป็นแปลจำในช่วงแรกสำหรับหลวง
ค่ะ
อืม
พี่เองแต่พอมาอยู่วัดธรรมกายก็อ๋อมันต้องมีการเรียนไวยากรณ์ต้องเข้าใจหลักไวยากรณ์ก่อนถึงจะมาแปลให้
อืม ค่ะ
มันถึงจะแปลเข้าใจเดินประโยคได้เป็น
เป็นขั้นเป็นตอน เป็นระบบมากกว่า
ใช่ ใช่แต่สำหรับหลวงพี่ในตอนนั้น
ค่ะ
ผ่านประโยคหนึ่งสองมาแล้วไงเขาก็เลยไม่ให้เรียนไวยากรณ์แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ต้องเรียนประโยคสามเป็นวิชาสัมพันธ์
ค่ะ
อ่าก็เปลี่ยนวิชาแล้วก็เลยไม่ได้เรียนไวยากรณ์เลยพลาดโอกาสตรงนี้ก็เลย
ค่ะ อืม
ไวยากรณ์ก็จะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ว่า
ค่ะ
อืม
อาศัยความขยันที่อ่านเยอะๆเป็นหลัก
ค่ะ
ทั้งๆที่เราไม่รู้ไวยากรณ์แต่ว่าอ่านเยอะๆทำความเข้าใจไปเรื่อยๆแล้วก็พระอาจารย์นั้นก็คอยบอกในห้องสอนในห้องก็เลยได้ในห้องนั่นแหละครับ
อ
ถึงแม้ไม่ได้เรียืนเต็มที่แต่พระอาจารย์ก็คอยบอกคอยสอนถ้าคนเริ่มต้นใหม่ก็อย่าท้อ
ม
อา
<laughs> ก็ให้กำลังใจว่าเอออ่านไปก่อนถึงแม้ไม่เข้าใจในวันนี้วันหนึ่งที่ความขยันหรือว่าความเพียรของเราเต็มรอบแล้ว
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างมันก็จะง่ายเอง
อืม
ความขยันของพระอาจารย์เนี่ย
นะ
มันก็บางคนก็อยากจะทราบอีกว่าอะถ้าประมาณหนึ่งวันเนี่ยมันต้องอ่านสักประมาณกี่ชั่วโมงจึงจะทำได้แบบพระอาจารย์
ต้องต้องประมาณเท่าไรอา
โอ้หลวงพี่นั้นบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นคนที่ไม่ได้เก่งแล้วก็ความจำไม่ได้เหมือนเพื่อนเขาต้องอ่านเยอะกว่าเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ
หลายรอบเหมือนกัน
ืม
ค่ะ
ถ้าเพื่อนอ่านหนึ่งรอบหลวงพี่ก็อ่านอย่างน้อยก็สามรอบอะ
โอ้
ซ้ำ
อืม
โฮ
ซ้ำเดิมตรงนั้นอะถึงแม้หนึ่งเก่งอะเขาดูแค่รอบเดียวสองรอบเขาจำได้แต่สำหรับหลวงพี่ต้องสามรอบถึงจะจำได้
ค่ะ
อ
อืม
โดยเฉพาะต้องอ่านเยอะๆภาษาบาลีต้องอ่านเยอะๆแล้วก็
ืม
ค่ะ
ถ้าคนขี้เกียจทำความเข้าใจก็อ่านเยอะๆไว้ก่อนอ่านจำ
อืม
อืม
แต่ถ้าบางคนบางรูปอะไรเงี้ยก็ไปถามเทคนิคท่านว่าบางท่านก็จับเทคนิคได้ว่าอ๋อมันต้องมีเทคนิคแบบนี้นะ
อืม ค่ะ
เอ่อดูยังไงแบบง่ายดูประโยคยังไงเดินประโยคยังไง
อืม
ค่ะ
ใช้ไวยากรณ์ยังไงอันนี้มันก็เกี่ยวเนื่องกันแต่โดยรวมแล้วเราต้องมีใจก่อน
ค่ะ อืม
ถ้ามีใจมีใจที่จะเอามีใจที่จะสอบให้ผ่าน
อืม
ค่ะ
เราวิธีการเดี๋ยวมันมาเองแต่ถ้า
อา
ค่ะ
เราไม่มีใจแล้วบอกว่ามันก็ไม่ได้ทุกอย่างมันต้องอย่างที่เบื้องต้นในธรรมบทท่านบอกว่ามโนบุพพังเข้ามาธรรมานั่นแหละมีใจก่อนแต่ถ้าใจนี่เป็นท่าสำเร็จอย่างที่หลวงปู่หลวงพ่อท่านบอกแหละแต่ถ้าทุกคนมีใจรวมกันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สำเร็จได้ด้วยใจที่เราปรารถนาที่จะให้เป็นที่อยากจะให้
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นมันก็ได้แบบนั้นเลย
ผ่านทุกปีไหมเจ้าคะ
อืม ค่ะ
ไม่ทุกปีนะ
อานั้นต้องเล่าแล้วค่ะ
อืม ต้องเล่ารายละเอียดแล้วเจ้าค่ะเพราะบอกว่าหนึ่งสอง
<laughs> คือ ตั้งแต่ประโยคหนึ่งสอง
เนี่ยผ่านมาแล้วก็เลยต้องมาเรียน
อืม
ป. สาม พอเรียน ป. สาม เนี่ยตามเพื่อน ๆ ทันไหมเจ้าคะ?
เอ่อ
หรือว่าฉลุย
ไม่ปีแรก
<laughs>
ปีแรกมาเรียนเพราะว่าเราไม่แม่นไวยากรณ์นะอย่างที่เรียนไปว่าหลวงพี่ก็มาเรียนปีปีแรกประโยคสามนี้ก็ได้ซ่อมไม่ได้ได้ซ่อมก็คือไม่ผ่าน
ค่ะ อืม
ตกไปวิชาหนึ่ง
ค่ะ
น่าจะเป็นวิชาแปล
ค่ะ
แปลก็ตกก็ไม่ผ่านแต่ปีสองนี่ ตรงเลยหมายถึงว่าใช่
เรารู้แล้วว่าเราพลาดตรงไหน อย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ก็อ่านเยอะมากขึ้นแล้วก็
อืม
ในห้องนี้ช่วยได้เยอะครับในห้องพระอาจารย์เนี่ยท่านจะให้เทคนิคเทคนิคแต่ละวันไม่ไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละวันเราจะเจอประโยคไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ศัพท์ไหนเนี่ยท่านก็จะอธิบายในห้องวันไหนที่เราไม่ได้เข้าห้องเราก็พลาดวันนั้น
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีช่วงติวเนี่ยสำคัญช่วงติวนี่คือแบบเอ่อต้องเข้าตลอดเพราะว่ามันใกล้จะสอบแล้วเราก็ต้องขยันให้เต็มที่แล้วก็อย่าขาดในช่วงนั้นน่ะมันสำคัญถ้าออกตรงนั้นมามันก็ถ้าเราพลาดไปมันก็น่าเสียดายผ่านไปปีหนึ่งเลย
ค่ะ ค่ะ
สำหรับหลวงพี่ตั้งแต่ประโยคหนึ่งสองถึงประโยคเก้าเนี่ยไม่ได้ผ่านทุกปี
อืม
ประโยคหนึ่งสองก็สองปีประโยคสามสามปี
โอ้โ
อ๋อ
ทุก
ฮ
ตั้งแต่ประโยคหนึ่งสองถึงประโยคเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
มีแค่ประโยคเดียวที่ไม่ไม่ตกเลยเสียวผ่านปีเดียวก็คือประโยคห้า
อืม
นอกนั้นเนี่ยตกหมดเลยประโยคหนึ่งสองก็สองปีประโยคสามสามปี
อืม
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ อยากให้พระอาจารย์ได้พูดว่า มันเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องตื่นเต้น หรือว่าไม่ต้องตกใจ
<chuckles>
ถูกต้องไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้ว
กับการที่เราจะสอบซ่อม หรืออะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อะไรที่เป็นแรงฮึด
อืม
แรงกำลังใจ
ใช่
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ปีเดียวอะ มัน
ค่ะ
มันสองถึงสามปีมันต้องใช้พลังใจมาจากไหนเจ้าคะ
บางทีสามปี อย่างเงี้ยค่ะ พระอาจารย์ มีท้อไหมคะ หรือว่าได้ ได้กำลังใจ หรือมีแรงบันดาลใจจากพระอาจารย์ หรือว่าใครบ้างที่เป็น idol เรา ณ ตอนนั้น
ถามว่าท้อไหมเพราะว่าถ้าตอนประโยคแปดอ่ะหลวงพี่ใช้เวลาเยอะมาก
ค่ะ
ห้าถึงหกปีประโยคแปด
โอ้โฮ
อืม
ห้าถึงหกปีถามว่าท้อไหมมันแค่อายน้องๆที่
อืม
ผ่านขึ้นมาแล้วเขาก็ผ่านไป
ค่ะ <chuckles>
<laughs> มันแค่อายมันรู้สึกอายน่าอาย
ค่ะ
อืม
มากๆถามว่าท้อไหมไม่ไม่ท้อแต่ว่าท้อบ้างแต่ว่าไม่ได้ถอยคือเราก็ยังมี
ค่ะ ค่ะ
อืม
สู้อย่างที่คำเขาบอกว่าถ้าท้อก็ไม่ใช่ของแท้
นี่
แต่ถ้าจะเป็นของแท้ก็ต้องไม่ท้อแบบ
อืม
ค่ะ
นี้ก็เลยเอาคำนี้มามาเป็นให้กำลังใจตนเองว่าเออเราก็เป็นคนจริงคนแท้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ท้อ
อืม ค่ะ
คนอื่นเขาสำเร็จประโยคเก้าได้เราก็ต้องเป็นประโยคเก้าให้ได้
ค่ะ
โยมถามเรื่องนี้หลวงพี่ก็นึกได้ตอนที่ได้รับดวงแก้วประโยคสามกับหลวง
ค่ะ
อืมเจ้าค่ะ
พ่อ เอ่อที่บ้านยายหลวงพ่อท่านก็บอกกับลูกๆว่าเออประโยคสามเนี่ยก็ท่านก็บอกว่าเวลาที่ลูกท้อหรือว่าลูกเอ่อท้อแท้หรือว่าท้อถอยเนี่ยก็ให้ดูวันแห่งความสำเร็จของเรานะว่าวันนี้ภาพแห่งความสำเร็จมันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ดูอย่างพี่ๆของเราพี่ของเราก็ได้ประโยคเก้าได้ประโยคหกสักวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นแบบพี่ๆเขา
อืม
นะหลวงพ่อก็ให้กำลังใจแบบนี้แล้วหลวงพี่ก็นึกถึงเออสักวันแล้วมันก็ต้องเป็นของเราเพราะว่า
ค่ะ อืม
ได้เห็นภาพมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
อืม
ภาพนี้สำคัญนะคือมันทำให้เรามีกำลังใจที่จะเป็นแบบนั้นแบบนั้น
เจ้าค่ะ อืม
อืม
เพราะว่าเช่นโยมออกแบบชีวิตเนี่ยก็เหมือนกันว่าเราต้องเลือกเอาว่าเราจะเป็นแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
เช่นอยากจะเป็นเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมอยากเป็นมหาเศรษฐีไหมเราก็ต้องดูว่า การดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตของเขาเป็นยังไงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านต้องทำยังไงบ้างอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเขาต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็มาศึกษาแล้วก็เป็นแบบนั้นภาพนั้นมันก็เหมือนกันเลยที่หลวงพี่อยากจบประโยคเก้าก็เพราะว่า
ค่ะ
ได้เห็นภาพเหล่านี้ รุ่นพี่แต่ละรุ่นที่ท่านได้ประโยคเก้า
ค่ะ
นะจบประโยคเก้าแล้วท่านก็จะมาเล่าให้ฟังว่า รีบจบประโยคเก้านะชีวิตนี่ พอมาเรามาจบเองด้วยตนเองเนี่ยโอ้มันเป็นอย่างที่ท่านพูดเลย
อืม
มันโล่งโปร่งเบาสบาย หน้ายิ้มแย้มไม่มีความทุกข์เลยไปที่ไหนก็โอ้สบายใจไปได้ทุกที่
<chuckles> ค่ะ อื ม
ไม่มีใครเขาถามว่าปีนี้ประโยคไหนแล้วสอบประโยคไหนแล้ว
อืม
อืม
แล้วมันกดดัน
ค่ะ <chuckles>
<laughs> พอได้แล้วปุ๊บก็ไม่ค่อยมีใครถามเออสบายใจ
อืม
ค่ะก่อนจะประสบความสำเร็จ พระอาจารย์นี่เขียน เขียนเป็นข้อความ เขียนเป็นกลอนติดเอาไว้เลยเหรอเจ้าคะ
อ่าตอนนั้น
จะพอจำได้ไหมคะพระอาจารย์เขียนไว้ว่ายังไง เห็นบอกว่าต้องกลับไปดูข้อความนี้
ตอนนั้นก็เดี๋ยวไปพูดถึงตอนประโยคเก้าตอนนี้ก็
อา
อา
ขออนุญาตย้อน
ได้ค่ะ
พอประโยคเอ่อประโยคสามอายุสิบเจ็ดปีได้รับดวงแก้วกับหลวงพ่อนั่นแหละ
ค่ะ
ก็ทำให้มีความเอ่อรู้สึกปลื้มใจที่หลวงพ่อท่านเมตตามอบดวงแก้วให้
ค่ะ
เอ่อแล้วก็เห็นรุ่นรุ่นพี่ท่านก็ตอนนั้นสอบผ่านประโยคเก้านี่เออสอบผ่านประโยคสามเนี่ยหลวงพี่เหมือนยกภูเขาออกจากอกไปลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
ค่ะ ยังไม่หมด <chuckles>
เพราะว่า มันมีความสำคัญกับหลวงพี่มากเพราะ
<chuckles>
ค่ะ
ว่าสมณเณรอยู่วัดธรรมกายเนี่ยที่จะบวชอุทิศชีวิตได้เนี่ย
อื ม
ต้องสอบได้ประโยคสาม
อื
อืมเจ้าค่ะ
ม
ถึงจะได้บวชอุทิศชีวิตต้อง
ค่ะ
อืม
สอบได้ประโยคสามขึ้นไป
ค่ะ
อืม
หลวงพี่ก็มีความตั้งใจตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าก็เห็นรุ่นพี่เขาบวชกัน
ค่ะ
ได้ ไปตั้งสัจจะต่อหน้าหลวงพ่อ
อ
อื
แล้ว
ืม
ม
ก็ได้รับพระไตรจากหลวงพ่อมันเลยมีภาพตรงนั้นก็เลยเออเราก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นสักวันหนึ่งได้รับผ้าไตรกับหลวงพ่อ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้มันโล่งอกสอบผ่านตอนนั้นไปบูชาเจดีย์
ค่ะ
ตอนประมาณสองทุ่มเพื่อนเพื่อนก็ตอนตอนที่เขาประกาศไม่กล้าอยู่เพราะว่าประโยคประโยคต้นนะก็ตั้งแต่ประโยคหนึ่งสองถึงประโยคห้าเนี่ยเขาก็จะประกาศช่วงค่ำๆ
อืม
ประกาศช่วงค่ำๆก็เดินไปบูชาเจดีย์ไม่กล้าฟังเพราะว่าพระอาจารย์ท่านก็จะประกาศที่หมู่กุฏิว่าอ้าวประโยคหนึ่งสองก็จะมีสามเณรชื่อนี้เราก็ทำใจไม่ได้
ค่ะ <chuckles>
ขอไปบูชาเจดีย์ก่อน
เพราะว่าสาม
ค่ะ
ปีแล้วใช่ไหมคะ?
<laughs> พอกลับมาเพื่อนบอกว่านี่สอบผ่านแล้วนะปุ๊บ
<chuckles>
อืม
ใจมันฟูเหมือนกับตัวแบบมันลอยขึ้นมาเลยอ่ะเดิน
อื ม
ปลื้มอะนะคะ
แบบ ขาเนี่ยเท้าเนี่ยไม่ติดพื้นเลยจริงๆอาการมัน
ไม่ติดพื้นแล้ว <laughs>
ค่ะ
เป็นแบบนั้นเพราะว่าหนึ่งความปรารถนาหรือว่าความตั้งใจของเราที่จะบวชอุทิศชีวิตเนี่ยเราได้ทำได้แล้วขั้นหนึ่ง
ค่ะอืม
อืม
เราทำได้แล้วขั้นหนึ่งก็
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นก็มีความตั้งใจที่จะบวชสร้างบารมีกับมหาปูชนียาจารย์ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อื
ครับ
ค่ะ
มนะคะโอ้โหต้องบอกว่าเรื่องราวของพระอาจารย์เข้มข้นมากเลยนะแต่ว่าในช่วงหน้าเนี่ยมันมีที่เข้มข้นกว่านี้นะคุณผู้ชมห้ามพลาดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ให้พระอาจารย์ได้พักสักครู่หนึ่งก่อนนะเจ้าคะ แล้วต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะ นี่แค่ประโยคสาม
ใช่ค่ะ
กว่าจะมาถึงปริญญาธรรมเก้าประโยคก็ยังมีเคล็ดไม่ลับมาฝากกับคุณผู้ชมและทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่กำลังเรียนพระภิกษุสามเณรทุกๆรูปด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ รวมถึงกิจวัตรกิจกรรมนะคะ ที่พระอาจารย์ยังไม่ได้เล่า เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาตามต่อ และก็บุญที่พระอาจารย์ได้ปลื้มปิติใจและจะมาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชม สุขแบบพระจะเป็นอย่างไรด้วยติดตามในช่วงหน้าช่วงนี้
พักกันสักครู่ค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจของเรา